สวัสดีค่ะวันนี้วิทยาลัยได้เข้าร่วมกิจกรรมสามสายสัมพันธ์ดิฉันขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมดังกล่าวให้ทราบกิจกรรมมมีตั้งแต่ตอนเที่ยงโดยมีการเดินขบวนพาเหรดในทีมแฟนซีแฟนใจต่อด้วยการเล่นกีฬาเพื่อกระชับความสัมพันธ์มีการประกวดกองเชียร์หลังจากนั้นกลางคืนก็จะมีการประกวดการแต่งกายด้วยชุดแฟนซีและการแสดงจากทั้งสามสถานศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่โรงเรียนพนมเบญจาและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเจ็ด โดยปีนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบเจ็ดเป็นเจ้าภาพสถานที่
โอ้ สุดยอด เอาละเจ้าภาพปีต่อไป ลำต้อนรับได้เลยนะฮะลำต้อนรับ ตอนนี้เจ้าภาพปีนี้ลำมาส่งธงแล้วนะครับอ่า บนถนน สี่ศูนย์สามเจ็ด นะครับ วิทยาลัยเกษตรพนมเบญจาราชประชานุเคราะห์สามสายสัมพันธ์แนบแน่น ยี่สิบเก้า ปี นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้นะครับ โอ้ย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  มาละเว้ยมาละวะมาละเว้ยมาละวะเจ้าภาพปีหน้ากันเสกดีกว่ามาละเว้ยมาละวะ มาละเว้ยมาละวะ เจ้าภาพกลางปีหน้าเสกดีกว่า